สวัสดีครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มอนซี่ช็อป สอง ดอท คอม นะฮะวันนี้มารีวิวส่วนของกล้องจิ๋วแบบพกพานะฮะ อันนี้มา unbox กันดูก่อนนะฮะว่าตัวความชัดตัวนี้เป็นระดับ HD เลยนะครับผมมีขนาดเล็กมาก นะครับนี่อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็เป็นแบบนี้เลย จะเป็นนี้เป็นตัวกล้องจิ๋วนะฮะ ขนาดเล็กน่ารักมากเลยครับ มาดูสเปคนะฮะความละเอียดระดับ HD เลยนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายภาพนิ่งแล้วถ่ายวิดีโอได้เพียงแค่ใช้สองปุ่มนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นส่วนของ ช่องเสียบชาร์จไฟนะฮะ แล้วก็ช่องใส่ Memory Card นะครับผมใช้งานง่ายมากเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่เขาให้มานะฮะ ก็จะมีส่วนของตัว สร้อยห้อยไว้ห้อยคอเดินถ่ายนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของสายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของตัว คลิปล็อกยึดต่างๆนะฮะ เอาไว้แบบเราอยากจะติดกับกำแพงอะไรเงี้ยฮะ ก็สามารถใช้พวกคลิปล็อกพวกนี้ได้ นะครับ หรืออันนี้ก็จะเป็นแบบที่เหน็บนะครับ เนี่ยนะฮะ นี่คืออุปกรณ์ที่เขาให้มา เดี๋ยวมาดูส่วนของวิธีการใช้งานกันครับ มาดูที่ส่วนของวิธีการใส่ยึดนะฮะ ตัวนี้ไว้ยึดกับกำแพงนะฮะ แล้วก็ใส่ด้านข้างไปอย่างนี้นะครับ กดลงไป นะฮะ กดลงไปอย่างนี้ นะฮะ แล้วก็ยิงน็อตสกรูยึดกับกำแพงได้เลย นะครับ อันนี้เป็นการถ่ายแบบแบบติดกับกำแพง นะฮะ อีกแบบหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็น ส่วนของการ ยึดเหน็บเสื้อนะฮะ แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ดันเข้าไป นะฮะ แล้วก็สามารถเหน็บเสื้อเดินถ่ายได้เลย หรือ จะมาเกาะกับตัวนี้ก็ได้ นะ แล้วก็ติดกับกำแพง นี่มุดสามารถ adjust ได้นะ เช่นเกาะกำแพงแบบนี้ ก็ให้มันถ่ายไป นะ แบบนี้เลยฮะ เป็นการตั้งถ่าย นะครับผม มาดูส่วนของวิธีการบันทึกกันครับ มาดูส่วนของการใช้งานนะ ใช้คู่กับ Memory Card แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นให้ทำการใส่ Memory Card เข้าไปนะ ให้ง่ายขึ้นแบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปนะ อย่าใส่กลับด้านนะฮะ ไม่งั้นพังหมดประกันทันที นะครับ แล้วก็ปุ่มจะมีอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ อันนี้ปุ่มเปิดปิด อันนี้ปุ่มโหมดนะฮะ จะมี P P คือการถ่ายภาพนิ่ง นะฮะ แล้วก็ V คือการถ่ายวิดีโอ เราจะถ่ายวิดีโอนะฮะ เรากดค้าง กดค้างปุ่มบนนะฮะ ค้างปุ่มบนจะมีไฟบอกสถานะขึ้นมาเป็นสีแดงแบบนี้ นะฮะ เพื่อรอ standby พอเรากดอีกที ปึ๊ก นะ ไฟจะกระพริบเป็นสีฟ้า นะ อันนี้คือเริ่ม record แล้ว นะ เราก็เดินถ่ายได้เลย นะ ใช้งานง่ายมาก หรือไปตั้งถ่ายได้เลย จะหยุดถ่ายนะฮะ กดนี้อีกทีหนึ่ง นะฮะ มันจะหยุดเป็นสีแดง แต่ผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งก็เปลี่ยนเป็น P นะฮะ กดทีหนึ่ง มันจะก็เปลี่ยนเป็นสี นั่นหนึ่งครั้งนะฮะ นะ P Photo จะหยุดอัดก็กดค้างครับ จะปิดเครื่องนะฮะ กดทีนึงให้เป็นสีแดงก่อน แล้วกดค้าง มันก็จะดับไป อันนี้เป็นการปิดการใช้งาน ใช้งานง่ายมากเลยครับ ถ้าสนใจกล้องจิ๋วตัวนี้นะฮะ สามารถติดต่อที่ ม่อนซี่ช็อป ดอท คอม ได้เลยนะฮะ ของแท้แน่นอน แล้วก็เดี๋ยวมารอดูภาพจริงท้ายคลิปนะฮะ บอกเลยว่าชัดแจ่ม
ขอเชิญรถเจ้าของรถโตโยต้าหมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่ชชสองสองเก้าห้า กรุณาพบที่รถค่ะ ขอเชิญรถเจ้าของรถโตโยต้าหมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่ชชสองสองเก้าห้า กรุณาพบที่รถได้เลยค่ะ
บูมไม่งอแงนะบูมถึงเวลากลับกลับเลยนะ ถ้าสนใจกล้องจิ๋วตัวนี้นะฮะสามารถติดต่อที่ ม่อนซี่ช็อป ดอท คอม ได้เลยนะฮะของแท้แน่นอนแล้วนะครับผมนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ